กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาววิลดา อินฉัตร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษเขต 7 พรรคเพื่อไทยค่ะ วันนี้ดิฉันมีเรื่องที่จะขอหารือเรื่องโครงการก่อสร้างสะพานคอนกรีตเสริมเหล็ก ข้ามห้วยชลัง จุดดำเนินการบ้านทุ่มหมู่ 11 ตำบลไพรบึง อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ดิฉันได้รับเรื่องร้องเรียนจากนายไพรวันแก้วกันหานายกอบต.ตำบลไพรบึงว่าสะพานข้ามห้วยชลัง เป็นเส้นทางสำคัญในการสัญจรไปมาของประชาชน มีจราจรหนาแน่นในเวลาคับขันเพราะเป็นเส้นทางซึ่งส่ง สินค้าเกษตรกรรมนะคะ ประกอบกับเป็นชุมชนที่ขยายตัวอย่างรวดเร็ว จึงทำให้สะพานเกิดความชำรุดเสียหายอย่างหนัก เนื่องจากเป็นสะพานที่สร้างมาน่ามากกว่า 25 ปีแล้ว ก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะคะ คอนกรีตก็ หลุดกร่อนเป็นเหล็กเป็นสนิมนะคะ ไม่ดำเนินการก่อสร้างใหม่อาจจะเกิดอันตรายต่อพี่น้องประชาชนได้ เพื่อเป็นการแก้ไขนะคะ ดิฉันจึง ได้ตรวจสอบพื้นที่ร่วมกับนายกอบต.และผู้ที่เกี่ยวข้อง มีประชากรจำนวน 1,009 หลังคาเรือนนะคะ ที่ใช้เส้นทางนี้ พบว่ามีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องแก้ไขและสร้างสะพานใหม่ ข้ามห้วยชลังนะคะ งบประมาณก็ไม่มากแค่ 3 ล้านกว่าบาท เพื่ออำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชนนะคะ ดิฉันจึงขอนำเรียนผ่านท่านประธานสภาไปยังกระทรวงมหาดไทย เพื่อขออนุมัติงบประมาณ ให้กับโครงการก่อสร้างสะพานคอนกรีตเสริมเหล็ก ข้ามห้วยชลัง จุดดำเนินการบ้านทุ่มหมู่ 11 ตำบลไพรบึง อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ